สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นวันนี้ที่อุบลราชธานีนะครับกับร้านอุบลมิวสิกซาวด์เชียงกงครับจะเป็นสินค้ายอดฮิต แล้วก็สินค้าที่ลูกค้าให้การตอบรับเป็นอย่างดีกับลำโพง TD1 12 นิ้ว1x1นะครับวันนี้ก็ทยอยส่งมอบลูกค้านับทั้งหมดอยู่ที่ออเดอร์ไว้อยู่ประมาณ 42 ใบนะครับ วันนี้ก็น่าจะ packing ส่งลูกค้าออกภายในคืนนี้นะครับ โปรโมชั่นยังอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมครับ วันนี้อัปเดต 6 พฤษภาคมอ๋อ5 พฤษภาคมขออภัยครับ 5 พฤษภาคมยามเย็นนะครับบรรยากาศก็แดดร่มลมตกนะถือว่าอากาศเย็นสบายแล้วครับประมาณ 27 28 องศาเซลเซียสครับฝนก็อยู่ที่ประมาณ 20-30%ถือว่าพายุก็ผ่านไปอีกหนึ่งพายุนะครับกับพายุโซนร้อนถือว่าพัดผ่านก็ได้รับความเดือดร้อนหลายพื้นที่นะครับบางพื้นที่บางจุดก็ค่อนข้างที่จะมี ได้รับผลกระทบอย่างหนักนะครับสำหรับพายุโซนร้อนลูกนี้ที่พัดผ่านมายังพื้นที่ของประเทศไทยของเรานะก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับนะก็จะลืมติดตามความเคลื่อนไหวของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ เพื่อที่จะเตรียมตัวรับมือกับพายุโซนร้อนลูกต่างๆ ที่จะพัดผ่านมาที่ประเทศไทยของเรา แล้วก็มีหย่อมความกดอากาศต่างๆ ที่พัดผ่านมาครับถือว่าอ่ะก็เป็น ดีใจกับพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ <laughs> ถือว่าได้รับน้ำฝนกับช่วงนี้นะครับ ได้รับน้ำฝนก็ถือว่าชุ่มฉ่ำหลายพื้นที่นะครับบางที่ก็เริ่ม ทำไร่ไถนาเตรียมหว่านนะครับ เริ่มเตรียมการไถนะครับนะไถไร่ไถนา นะก็เอา มาดูเรื่องลำโพงต่อนะครับ TD1 อยู่ที่โปรโมชั่นเดิมนะครับ TD1 12 นิ้ว1x1ไม้อัด 20 มิลเพจหลบฝนลูกยางกันกลิ้งหัวจับเหล็กนับสีโจตันไม้อัดแท้ไม้ดีที่7ชั้นนะครับ คุณภาพยังอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมนะครับ นี่ พร้อมดอก 1 ใบ 3,499 บาทนะครับ1ใบ 3,499 บาท แต่ถ้าสั่ง 4 ใบพร้อมดอกนะครับ 13,599 บาท มีฟิลเตอร์ให้ด้วยนะครับ แถมฟิลเตอร์ให้ตะแกรงปั๊มโรงงานนะครับ หูจับเหล็กลูกยางกันกลิ้งนี่ครับยังเป็นสินค้าขายดีประจำวันแล้วก็ประจำสัปดาห์ แล้วก็ประจำเดือนด้วยนะครับสำหรับเจ้า TD1 นะครับ12 นิ้ว1x1กับโปรโมชั่นพิเศษที่อุบลราชธานี ถ้าผมมีดอกอยู่แล้วจะสั่งตู้เปล่าก็ 4 ใบ1 4ใบ 8,199 บาทนะครับ4ใบตู้เปล่า 8,199 บาท ถ้าพร้อมดอก 1 ใบ 3,499 บาทนะครับ แต่ถ้าสั่ง 4 ใบพร้อมดอกพร้อมใช้งานพร้อมดัง 13,599 บาทเท่านั้นกับโปรดีทีเด็ดกับ TD1 ยังขายดีอย่างต่อเนื่องฝากติดตามทุกโปรโมชั่นของทางร้านด้วยกันแล้วกันนะครับ มีโปรใหม่ๆให้ได้ชมกัน มีโปรใหม่ให้ได้เลือกการสำหรับลูกค้าที่สั่งจองสินค้าอุปกรณ์ต่างๆ ของร้านอุบลมิวสิกซาวด์อุบลราชธานีกับโปรโมชั่นมากมายนะครับฝากติดตามด้วยทุกโปรโมชั่นมันจะเป็นTD1แผ่นดินไหวเทอร์โบบีวีบาตินนะครับแล้วก็อีกหลายรุ่นหลายแบบที่สั่งจองเข้ามาก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันครับโปรโมชั่นใหม่ๆให้ได้อัปเดตทุกวันนะครับ นี่ก็เตรียมส่งมอบครับนี่ออเดอร์6เตรียม packing ส่งลูกค้านะครับ TD1 ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกัน rack 2,699 บาทนะครับ rack 12U เนี่ยก็ประมาณนี้สินค้านะกับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้อัปเดตวันนี้ลั่นสตูดิโอครับวันนี้กับวันที่ 5 พฤษภาคม 2565 ยามเย็นที่อุบลราชธานีฝากติดตามทุกโปรโมชั่นของทางร้านด้วยกันแล้วกันนะครับอัปเดตทุกวันนะครับท่านที่สั่งจองสินค้าอุปกรณ์ต่างๆอุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้งสินค้ามือหนึ่งมือสองก็มาชมได้ที่ร้านเลยครับสินค้ามากมายให้ได้เลือกชมกันสินค้าอุปกรณ์ต่างๆให้ได้เลือกหาสินค้าต่างๆมีโปรโมชั่นเด็ดๆให้ได้ชมกันนี่อาจารย์บัสวันนี้แกกินข้าวกี่โมงนะ
วันนี้กินข้าวเกือบ4 โมงครับวันนี้
เกือบ4 โมงเช้า4 โมงเย็น
4 โมงเย็นครับข้าวเที่ยงเกือบ4 โมงเย็น
4 โมงเย็นข้าวเที่ยงครับ4 โมงเย็นก็เพื่อลูกค้าใช่ไหมครับนี่เพื่อลูกค้าเราก็
ก็ได้
เต็มที่ทุกแผนกนะวันนี้ท่านที่สั่งจองเข้ามาอ่ะทีหนึ่งว่ากันไปนะครับยังอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมนะฮะ1ใบพร้อมดอกแถมฟิลเตอร์ให้ตะแกรงปั๊มโรงงานหูจับเด็กทุกอย่างกันกิ้งตามโปรโมชั่นที่เราอัปเดตนะฮะ1ใบ 3,499 บาทถ้าสั่งพร้อมดอก4ใบ 13,599 บาทครับ 13,599 บาท4ใบพร้อมดอกแต่ถ้าสั่งตู้เปล่า 8,199 บาทไม่อัด 20 มิลไม้ดีเทส7ชั้นที่อุบลราชธานีโปรดีเทเดตกับความเหมือนที่แตกต่างกับชุดวัยรุ่นสร้างตัวที่อุบลราชธานีกับโปรโมชั่นมากมายท่านที่สั่งจองสินค้าก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับกับโปรโมชั่นที่อุบลราชธานีนะฮะ 0856313001 0927566497 นะครับฝากติดตามด้วยกันแล้วกันท่านที่สั่งจองก็อย่าลืมนะครับสินค้าโปรโมชั่นมากมายลูกค้าที่สั่งสินค้าก็ ทักมาที่เพจนะครับร้านเปิดนะครับจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาหลัง 18 นาฬิกาก็คือร้านหยุดทำการนะครับ เปิด 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาท่านที่สั่งสินค้าก็สั่งภาคกลางวันก็จะมีพนักงานแอดมินคอยตอบรับลูกค้าและคอยบริการลูกค้าท่านที่จะโทรมาก็โทรในเวลาก็จะเป็นที่ดีสุดในเวลาก็จะมีพนักงานให้การ ตอบรับข้อมูลต่างๆท่านที่สอบถามต่างๆก็มีพนักงานเรานะแอดมินที่คอยบริการลูกค้าท่านที่สั่งจองผ่านหรือว่าจะผ่าน Shopee Lazada ก็มีระบบออนไลน์ที่เราจะตอบรับลูกค้าที่สั่งจองเข้ามาระบบอัตโนมัตินะฮะท่านที่สั่งจองก็ฝากติดตามทุกช่องทางของทางร้านด้วยกันแล้วกันนะครับท่านที่สั่งจองขอบคุณในการติดตามวันนี้ 5 พฤษภาคมที่อุบลราชธานีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ